เราต้องทำเว้ยเพื่อยอด Subscribe ที่เพิ่มขึ้น เอาล่ะผมเริ่มอัดคลิปแล้วโอเค เอาล่ะผมจะกล่าวเปิดตัวอย่างครั้งเดียวนะ เพราะว่าผมเขินมากที่จะพูดชื่อช่องของตัวเองออกไป โคตรเขินเร็วจริงๆนะ กูตั้งชื่อช่องตัวเองมาแต่กูไม่อยากพูดชื่อช่องตัวเองเว้ยโคตรแปลกไหมล่ะ เอาละวันนี้อยู่กับผมในช่อง Chill Easy Game เหมือนเดิม เช่นเคยวันนี้เรามาเล่นเกม Place of the Fate นะครับ วิธีการเล่น map นี้ก็ง่ายๆ แล้วทำไมภาพผมไม่โหลดสักทีวะฮะภาพแม่งเป็นดินน้ำมันไปแล้วเว้ยตอนเนี้ยยกเว้นผู้เล่นเว้ยเอ้ยหรืออ๋อภาพอ๋อหมอกมันทับนี่หว่าก็ว่าอยู่ทำไมมัน เอาล่ะผมจะมาสาธิตวิธีการเล่นเกมนี้ง่ายๆ เกมนี้วิธีการเล่นเราก็จะถูกสุ่มอยู่ที่เกาะเกาะหนึ่งเป็นสถานที่หนึ่งน่ะตามที่ในภาพเห็นน่ะแล้วมันก็จะ random มันจะสุ่มภัยพิบัติต่างๆ มาให้เรา ภัยพิบัติรถจะมาชนเราเลื่อยแม่งจะมาทับเอ้ยเลื่อยแม่งจะมาเฉือนเราให้เป็นชิ้นๆแล้วก็จะมีเครื่องบินตก ลูกตามรณะเหี้ยอะไรต่างๆ ก็ไม่รู้ ผมไม่อยากจะพูดมากเท่าไหร่เพราะว่าเกมนี้มันมีอะไรมากกว่าที่เราคิด หรือก็จะเป็นภัยพิบัติพิเศษต่างๆ เช่นคุกปลาฉลามหรืออะไรพวกนี้มีเยอะมาก ซึ่งผมคงอธิบายให้ในคลิปเดียวไม่จบ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอคนอื่นเล่นก่อน ซึ่งในตอนที่รอคนอื่นเล่นนั้น เดี๋ยวผมก็จะตัดไปเลยแล้วกันนะ คลิปแบบตัด แต่พวกกูอ่ะต้องรอใช่ไหมนะครับตอนนี้สรุป leaderboard แล้ว โอ้โห ตัดมาตรงนี้ โอเค น่าจะตัดมาตรงนี้แหละเนาะเนาะแล้วก็speed ของเราจะอยู่เริ่มต้นที่16ยกเว้นคุณจะเป็นคนจอมพลังที่ถูกสุ่มมาได้ คุณก็อยู่ที่100เท่า วิ่งเร็วกว่า The Flash แน่นอน เอ้ย ไม่ไม่ดิ แล้วก็ตรงแถบสีส้มเป็น jump ขอโทษด้วยตะกี้พื้นที่เต็มแล้วก็ตัดภาพไปเลยนะ ขอโทษด้วย ผมได้เล่นแล้วล่ะ แต่ว่ากันนะ งั้นเดี๋ยวผมจะเอากำลังใจเชียร์น้องของผมแล้วกันนะ เดี๋ยวหาน้องแป๊บ เฮ้ย ทุกคนเป็นจอมพลังกันหมดเลยเหรอวะ มันกระโดดได้สูงนี่ไงเจอละไหนได้ถูกกักขังแล้วเวต้าโคตรน่าสงสารเลย แล้วใครมันไปอยู่สองคนว่าไปทำอะไรกันวะนั่นอ่ะ อันนั้นคือสัญลักษณ์คนตายนะครับ ที่เป็นกากบาทสีแดงคือเขาโอเค กันมันติดลิขสิทธิ์นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้อยากให้มันติดลิขผมลืมอธิบายเกม อุ๊ย เหมือนเขาจะสร้างเต็นท์ใหม่นะฮะอันเนี้ย more machine coming soon to fill your game blin ใช่ป่าวะ Gambling addiction อาจถูกป่าวะ เราสามารถที่จะมาเล่น slot machine เพื่อรับรางวัลได้นะครับ slot machine จะพูดถูกวะ ตัดต่อแล้วกันนะเพราะว่า เหมือนพื้นที่ผมจะเต็มแล้วผมก็ต้องไปลบคลิปมากมายที่ผมได้อัดเอาไว้ ซึ่งอัดเอาไว้ขำๆไม่รู้จะอัดเอาไว้ทำเชี่ยอะไรอะ ตะกี้ผมพูดถึงนี่แล้วเรามาอธิบายตรงนี้ต่อดีกว่า สำหรับตรงนี้คือ slot machine ที่คนสามารถเล่นเกมได้เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการเล่นให้ดูนะ 2,000 coin เลยวะเสียเงินฟรีเนี่ย ถ้าเกิดผมเล่นเนี่ยผมอยากได้แจ็คพอต ไม่ก็สีฟ้า 3,000 เว้ยเพราะถ้าเกิดผมได้ 1,000 เท่ากับผมโดนลดกำไรฉะนั้น เพื่อเป็นการ แล้วใครมันเข้าไปติดในนั้นวะกูเพิ่งสังเกต code for this round อ๋อปิดสนี้โอ้ โอ้โห เรามาต่อกันเลยดีกว่า <laughs> พี่ตายก่อนไงพี่ตายก่อนพี่ก็เลยเป็นอย่างนั้นน่ะ เข้าใจดิวะ คนไม่ได้โชคดีเลยเว้ย มึงเห็นกูตายคนแรกมึงก็รู้แล้วใช่ไหมว่าโชคกูไม่เหี้ยขนาดไหน ผมอยากจะ รีวิว slot machine ให้นะแต่ว่าผมกลัวเล่นแล้วไม่ได้งั้นผมไม่เสี่ยงดีกว่านะ โอ้ ไม่เสี่ยงงั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าเกมจะเริ่มภายใน10นาที10นาที เพราะฉะนั้น ผมจะเอาชีวิตรอดได้ผู้คนดูเองจำไว้ตานี้ผมขอยื่นคำมั่นสัญญาว่าผมจะได้ที่หนึ่ง เกมนี้เป็นแบบ normal หรือปกตินั่นเอง เอ้ยอยู่ข้างๆกันเหรอโว้ เยี่ยมเลยตา เฮ้ย ขยายใหญ่ว้าว เพจไซส์มึง เยอะมาก มึงมีมีดกูไม่รู้มึงฆ่ากูตอนไหนก็ได้ อย่าเป็นโจรไล่แทงฉันแล้วให้ฉันไปต่างโลกนะไม่เอาเลยเว้ย กูยังไม่อยากไปต่างโลกไม่เอาแบบวิ่งมาแทงปุ๊บแล้วกูเกิดเป็นสลามนะไม่เอานะเว้ย เฮ้ยไอ้แล้วไอ้เหี้ยถ้าเป็นไรอะทำ
I believe I can fly.
ไมมึงกอดแขวนไปมาวะเฮ้ยทำได้ไงวะ เฮ้ยเอ้ย ชิบะทะชิบะทะโจสเกะซังชิบะทะ รอดรอด โอ้เอ้ยหวัดดีนูบี้อุ้ย <laughs> มีคนโดนจีทับตายวะ เฮ้ย
Change the world. My final message. Goodbye.
อ้าวมีคนสลายมีคนสลายต่อหน้าพี่เลย เอ้ย อย่า sniper อะไรเพอเจอกูนี่เก่งมาก เนี่ยนักหลบ sniper ไม่เคยโดน sniper ยิงตายเลยตั้งแต่เล่นเกมมาจริงนะ โคตรขิงอะ ตาย จอกจริง เห็นไหม เอาติดไวรัสโคโรนา
もう死んでいる。
เวลเอา กูลวงแล้ววะ <laughs> อะไรกันนะลวงแล้วเหรอ ไม่เห็นได้ที่หนึ่งเลยโอ้คนเหลือตั้งเยอะ เนาะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยผมเนี่ยต้องการ Subscribe มากเลย ขอถึง100ได้ยิ่งดีอ่ะถ้าถึง100จะแนะนำตัวให้นะ
Yeah, boy.
นะ ช่วยกันนะนะจ๊ะนะจ๊ะช่วยกัน ช่วยกันนะนะช่วยกัน คนละ Subscribe ก็ได้คนละ Subscribe แค่นี้ผมก็ภูมิใจแล้ว นะกดช่วยกันนะช่วยกันช่วยกันนะ ช่วยกันเอา leaderboard ไม่ขึ้นละหรือกูอยู่ที่เท่าไหร่วะ คือ14อ่ะ นะ ก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ชอบก็กดแชร์ไปให้เพื่อนด้วยเพื่อนดูไอ้เหี้ยนี่แม่งติ๊งตองจังเลยนะ ให้ช่วยกันนะช่วยกัน คลิปไม่มีอะไรมากแล้วตัดต่อโง่ๆคลิปกากๆแต่จะทำให้คนดูเองเอาเกมแม่งเริ่มไปแล้วโอเคไม่เป็นไรเอาเป็นว่าผมปิดคลิปแค่นี้แหละบาย